เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดได้ดีอย่าเอาคนแก่มาทรมานดีกว่าไหม อย่าเอาคนแก่มาทรมานดีกว่าไหม นะครับลองหารือกันดูเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าอีกรังแกคนแก่ นะเดี๋ยวจะหาว่าทนายสมเกียรติเนี่ยรังแกคนแก่ แปลกดีเอามาทำไมอ่ะจริงๆอ่ะ เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านก็เข้าสู่กระบวนการครับ ในที่สุด ทุกอย่างก็เข้าสู่กระบวนการ ในที่สุดจะได้ไปพิสูจน์ความจริงกัน จะออกหมู่หรือจ่าก้อยหรือหัวไปลุ้นกันเอา <laughs> นะครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้คุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่กับการเวลาพูดจากับศาลเนี่ยพูดความจริง นะครับ นะครับอย่าไปโกหกไปสาบานตรงสาบานตัวแล้วมันโกหกไม่ได้นะบอกก่อนนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านปรากฏว่ามันมี คนที่คิดว่าเรื่องแพะเป็นเรื่องใหญ่ก็มีการดำเนินการไปตามกฎหมาย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ สวัสดีครับแม่หญิงครับ เป็นเรื่องที่ดีทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการจะได้เลิกเถียงกัน นะฮะ ได้ข่าวว่ายายมาด้วยนะ <laughs> มันเป็นการทารุณกรรมผู้สูงวัยไหมเนี่ยผู้สูงอายุไหมเนี่ย ทุกท่านครับ ได้ข่าวว่ายายมาด้วยนะ ตายตาย นะครับ นะฮะ อันนี้ขนมาด้วยนะครับเอายายมาด้วยอ่ะทุกท่าน ผมนี่อึ้งเลยอ่ะผมว่าเอ๊ะคนแก่แล้วไม่ควรจะมายุ่งวุ่นวายอะไรนะ คนแก่ควรจะอยู่บ้านซื่อๆ เก็บแรงไว้หายใจอีกไม่กี่ปีแล้วก็ไปพบพระเจ้าแล้ว นะจะมาวุ่นวายอะไรกับเรื่องโลกภายนอกนี้ นะครับ นะ ทุกท่านครับงานนี้ยายต้องมาด้วยนะครับดีจังเลย นะครับผมจะได้ไม่ต้องไปอ้างอะไรมากมายเอายายมาด้วยดีที่สุด นะครับนะฮะ ผมคิดว่าคนอายุปูนนี้แล้วขนาดนี้แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยนะควรจะอยู่ซื่อๆแต่ก็เอาเถอะครับเขาคิดว่ายายเนี่ย นะครับต้องมาเป็นพยานก็เอามานะครับเอามาครับ นะขออย่างเดียวอย่าหัวใจวายก็แล้วกัน นะครับ เวลาขึ้นศาลมันไม่เหมือนกับที่อื่นเด้อ นะครับสาบานตัวแล้วอะไรมันก็ต้องพูดความจริง เวลาเราสาบานตัวเห็นไหมครับขอให้มีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วัน เอาดีๆเด้อ นะครับ แล้วเกมนี้นะครับเคสนี้คดีนี้ไม่มีคำว่าเจรจา มีปัญหาไหมไม่เจรจา กูหน้ามึนเว้ยไม่มีเจรจาเพราะกูถามลูกความแล้วเขาบอกไม่เจรจา มีปัญหาเปล่า นะทุกท่านครับเรื่องแพะใหญ่ใหญ่ใหญ่เหลือเกินนะ ผมก็อยากจะรู้ว่ายายจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ เนาะ ขออย่างเดียวอ่ะยายอ่ะ ตรวจความดันด้วย นะครับไม่เอานะคุยไปเบิกความไปเบิกความมาเป็นลมนี่ไม่เอานะอีกไม่เกี่ยวนะบอกก่อนนะ อีกทำหน้าที่นะอีกไม่เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดได้ดีอย่าเอาคนแก่มาทรมานดีกว่าไหม อย่าเอาคนแก่มาทรมานดีกว่าไหม นะครับลองหารือกันดูเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าอีกรังแกคนแก่ นะเดี๋ยวจะหาว่าทนายสมเกียรติเนี่ยรังแกคนแก่ แปลกดีเอามาทำไมอ่ะจริงๆอ่ะ เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านก็เข้าสู่กระบวนการครับ ในที่สุด ทุกอย่างก็เข้าสู่กระบวนการ ในที่สุดจะได้ไปพิสูจน์ความจริงกัน จะออกหมู่หรือจ่าก้อยหรือหัวไปลุ้นกันเอา <laughs> นะครับเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้คุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่กับการเวลาพูดจากับศาลเนี่ยพูดความจริง นะครับ นะครับอย่าไปโกหกไปสาบานตรงสาบานตัวแล้วมันโกหกไม่ได้นะบอกก่อนนะ ประเด็นก็คือตอนนี้คดีแพะมีการฟ้องร้องมาแล้วนะครับเป็นไปตามคาดหมาย นะครับมีการฟ้องร้องคดีแพะแล้ว แล้ววันนี้พอดีวันนี้ผมก็อยู่ดีๆพัชรมน ชวนมากินลาบเป็ดนะครับผมก็เลยถามพัชรมนว่าพัชรมนเรากินกันตอนตี 2ดีไหม <laughs> ฮัลโหลทนายมากินลาบเป็ดกันหน่อยสิ พัชรมนเราไปกินกันตอนตี 2ดีไหม นะครับ <laughs> ปรากฏว่ากินกันตอนกลางวันนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตครับคดีนี้เนี่ยมันต้องเดินทางไปอีกเป็นปีครับทุกท่านครับ เป็นปีแน่นอนครับ มันคดีนี้ต้องเดินทางไปเป็นปีไม่ว่าใครจะแพ้ใครชนะก็ตามอาจจะมีการอุทธรณ์ นะครับอุทธรณ์ในเรื่องของข้อกฎหมายกันข้อเท็จจริงกัน นะครับแล้วเรื่องนี้นี่นะ สนุกแน่นอนเลยครับผมเห็นคุณพัชรมนนี่หัวเราะอย่างเดียวเลย เฮ้ยทำไมเขาเอายายมาด้วยวะ อายุก็มากแล้วนะอะไรอย่างจริงๆผมก็เป็นห่วงนะเขาพูดมาก็ ผมก็เป็นห่วง นะครับ ไม่อยากให้มาเลยพูดตรงๆนะครับ นะไม่อยากให้มาเลยนะครับรับรองได้ครับผมไม่เสียมารยาทถ้าคุณไม่เสียมารยาทกับผม ไม่เอานะแบบโรงพักนะไม่เอานะ บอกก่อนนะ ประเภทแบบโรงพักนี่ไม่เอานะดูหน้าดีๆก่อนนะ สวัสดีครับพี่ตดี นะครับดูหน้าด้วยนะ อย่าเอาแบบที่โรงพักนะไม่เอานะประเภทตะโกนโบกเวกโวยวายนี่ไม่เอานะ เดี๋ยวโดนศาลตำหนิติเตียนไป นะครับระวังนะฮะ อะไรวะ นะครับมา ก็มาแบบปกติไม่ได้มีอะไรซีเรียสมาเบิกความเป็นพยานในชั้นศาลก็เบิกไปแต่อย่าเสียมารยาท เพราะถ้าเสียมารยาทเมื่อไหร่อาจจะมีการโดน ตำหนิติเตียนโดน ละเมิดอำนาจศาลเดี๋ยวจะซวยเอานะบอกก่อนนะ อันนี้ทนายสมเกียรตินะไม่ใช่สามี นะ <laughs> อะไรฟ้องแล้วครับคุณจิรเนตรฟ้องแล้วนะฟ้องไปแล้วครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะวันนี้ พัชรมนเขาก็เลยชวนผมมากินลาบเป็ด <laughs> นะครับชวนผมมากินลาบเป็ด แหมเสียดายไม่ชวนกินตอนตี 2แหมจริงพัชรมนนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำไมไม่ชวนเฮียกินตอนตี 2 <laughs> นะครับ อ๋อคุณนภาพรมาไม่เตือนเหรอครับกดติดตามไม่ยังกดติดตามไม่ยังกดกระดิ่ง นะติดตามไว้ก่อนนะครับ คุณพนิดาสวัสดีครับแม่วันธนาสวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรครับ มีการฟ้องร้องกันโดยอ้างว่าผิดสัญญาซื้อขายก็สู้กันไป มีคนอ้างว่าผิดสัญญาซื้อขายนะฮะแบะ แบะ นะฮะ มีการผิดสัญญาซื้อขายก็สู้กันไปไม่ใช่ตื่นเต้นอะไร นะครับ นะไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะรอว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนัดแรกจะเป็นยังไงเอ๊ เดี๋ยวดูก่อนนะติดธุระบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บเดี๋ยวไม่ต้องนะ ขอมาเปิดดูก่อนนะจอดรถก่อนดีกว่า นะ ฟ้องแพ่งครับพี่เอทีฟ้องแพ่งครับผิดสัญญาซื้อขายครับเดี๋ยวดูก่อน ศาลที่เท่าไหร่วะ ศาลที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดู ก่อนนะ นะฮะเอ๊ะสงสัยจะเลื่อนนะฮะ สงสัยว่าผมจะต้องขอเลื่อนนะครับน่าจะมีคดีครับ นะครับ น่าจะขอเลื่อนนะฮะ นะครับผมอาจจะไปขอเลื่อนนะครับ เพราะว่าการขอเลื่อนแล้วหมายถึงว่าทนายเก่ง อุ้ย หมายถึงว่าทนายเก่งนะครับอะไรเงี้ย
ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย ตำรวจดูอยู่เปล่าเนี่ย
อืมเยี่ยมเลยเนาะ